เพื่อนคะเรามาฟังนิทานเพื่อจินตนาการอันกว้างไกลโดยไม่ต้องดูหน้าจอให้เสียสายตากันนะคะ
นิทานเรื่อง โบโบ้กับพลังแสนขยัน ในหุบเขาที่กว้างขวางล้อมรอบไปด้วยทุ่งหญ้าสีทอง มีไร่เล็กๆแห่งหนึ่งที่อยู่ริมลำธาร ไร่นี้เป็นของครอบครัวหมี ซึ่งมีพ่อหมี แม่หมี แล้วก็ลูกหมีตัวน้อย ที่ชื่อว่าโบโบ้ ทุกเช้าเมื่อแสงแดดลอดผ่านหน้าต่างไม้ โบโบ้ซึ่งยังนอนกลิ้งอยู่บนเตียงฟางนุ่มๆ มันชอบฟังเสียงนกร้องจิ๊บจิ๊บไปเรื่อยๆ กลิ่นขนมปัง อบใหม่ที่คุณแม่อบไว้ทุกวันช่างหอมกรุ่นซะจริงๆ มันเพลิดเพลินกับการฟังเสียงนก แล้วก็กลิ่นขนมปังกับการนอนกลิ้งไปมา แต่ สักพัก ก็ได้ยินเสียงพ่อเรียก จากนอกบ้านว่า โบโบ้ ได้เวลาช่วยพ่อเก็บหญ้าแล้วลูก เจ้าหมีตัวน้อยมักจะบิดไปมาแล้วก็บ่นเบาๆ ขอนอนต่ออีกหน่อยไม่ได้หรอครับพ่อ โบโบ้ใช้เวลาเกือบทั้งเช้า หลังจากตื่นนอนมาแล้วก็ไล่จับลูกไก่ในสนาม หัวเราะคิกคักกับเสียงเป็ดตัวน้อยที่วิ่งไปมา แม่หมี มองลูกอย่างเอ็นดู แต่ก็อดห่วงไม่ได้ที่โบโบ้ไม่รู้จักโตสักที กว่าจะตื่น แล้วก็กว่าจะมาช่วยงานก็เอาแต่เล่น ตอนนี้ ฟ้าอีกด้านหนึ่งทางด้านฝั่งตะวันตกก็เริ่มมืดครึ้มแล้วก็ลมแรงขึ้น แม่จึงพูดเสียงนุ่มขึ้นว่า โบโบ้จ๋า วันนี้เราต้องรีบเก็บหญ้า ให้วัวของเราก่อนฝนจะตกนะลูก ไม่งั้นวัวจะไม่มีหญ้าแห้งกิน ก็ผมยังอยากเล่นอยู่เลยนี่ครับแม่ ฝนยังไม่ตกตอนนี้หรอกนะ แม่ก้มลงลูบหัวลูก เล่นได้สิจ๊ะ แต่บางครั้งเราต้องดูสถานการณ์ด้วยนะ เราต้องรู้ว่า ช่วงไหนที่เราควรต้องช่วยเหลือกันก่อน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าครอบครัว คือทีมเดียวกันนะลูก คำพูดนั้นทำให้โบโบเงียบไปครู่หนึ่ง แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจทั้งหมดนัก ว่าแม่จะหมายความว่ายังไง พอช่วงบ่าย ฟ้าเริ่มกลับมืดสนิทอย่างรวดเร็ว ลมแรงพัดใบไม้ปลิวเต็มลาน พ่อหมีตะโกนเสียงดัง ฝนมาเร็วเกินไปแล้ว เราต้องรีบเก็บหญ้าที่เหลือทั้งหมดเข้าคอก แม่รีบหิ้วฟ่อนหญ้าใหญ่ไปซ่อนในโรงนา เสียงวัวร้องมอ มอ เหมือนจะรู้ว่าพายุใกล้เข้ามาแล้ว โบโบยังคงยืนนิ่ง มองพ่อแม่วิ่งวุ่น มือเล็กๆของเขากำแน่น หัวใจเริ่มเต้นแรง นี่สินะ ที่แม่พูดว่า ครอบครัวคือทีมเดียวกัน แม่ละจากงานที่แม่ทำรีบมาช่วยพ่ออย่างรวดเร็ว แล้วเราล่ะ คิดได้ดังนั้นโบโบวิ่งเข้าไปคว้าตะกร้าเล็กๆที่พ่อทำให้เขาในวันเกิด แล้วก็เริ่มเก็บหญ้าอย่างรวดเร็ว แต่เพราะลมแรงมาก หญ้าบางส่วนปลิวกระจาย โบโบพยายามวิ่งตาม ทั้งที่ลมพัดตัวแทบปลิวแน่ พอเห็นก็ตะโกนเสียงดังว่า โบโบ ลูกเก่งมาก ออกแรงเพิ่มอีกนิด ลูกทำได้แน่นอน คำชมของพ่อทำให้โบโบยิ้มออก ฝนเริ่มโปรยลงมาแล้ว แม่ไก่ร้องเรียกลูกๆให้กลับเข้าเล้า เพราะว่าฝนเริ่มปรอยๆลงมาแล้ว แม่หมีต้องช่วยเปิดประตูคอกให้สัตว์ทั้งหมดเข้าไปอยู่อย่างปลอดภัย พ่อกำลังมัดกองฟางใหญ่ไม่ให้เปียก คราวนี้ก็เหลือกองสุดท้ายที่อยู่กลางลานกว้าง โบโบมองออกไปเห็นหญ้ากองนั้น ซึ่งกำลังจะเปียกชุ่มด้วยฝน เขากัดฟันแน่น โบโบจะไม่ยอมให้หญ้ากองนั้นเปียกเป็นแน่ โบโบรีบวิ่งออกไป แล้วก็กอบโกยหญ้าทั้งหมด เข้ามาในโรงนาได้สำเร็จ พ่อรีบเข้ามาช่วยอุ้มโบโบไว้แน่น ลูกพ่อเนี่ยสุดยอดเลย เจ้าตัวเล็กของพ่อ เจ้าช่วยพวกเราไว้ได้จริงๆ พายุค่อยๆสงบลง เหลือเพียงละอองฝนที่ลอยระยิบระยับในอากาศ กลิ่นหญ้าหลังฝนหอมอ่อนๆลอยไปทั่วโรงนา แม่หมีห่มผ้าให้ลูก พลางวางซุปผักอุ่นๆตรงหน้า โบโบรู้ไหมลูก วันนี้หนูช่วยพ่อแม่ได้มากเลย เพราะหนูขยันและไม่กลัวเหนื่อย โบโบอมยิ้ม และก็ตาเป็นประกาย ผมเข้าใจแล้วครับแม่ ถ้าเราช่วยกัน งานจะไม่เหนื่อยเลย แถมสนุกอีกต่างหาก วันนี้ผมรู้สึกมีความสุข มากๆเลยครับ พ่อหัวเราะเบาๆ แล้วก็พูดว่า คนที่ขยันไม่ใช่คนที่ไม่เหนื่อยนะลูก แต่คือคนที่รู้ว่าความเหนื่อยนั้นมีความหมาย คืนนั้นโบโบ้นอนฟังเสียงฝนอย่างสงบ หัวใจอบอุ่นด้วยความภาคภูมิใจ และตั้งแต่นั้นมา ทุกเช้าเขาจะเป็นคนแรกที่วิ่งออกจากบ้าน พร้อมพูดด้วยเสียงสดใสว่า วันนี้โบโบ้พร้อมช่วยงานพ่อแม่แล้วครับ
โลกนิทาน .com